ภาพภายในนะครับ ของท่อร่วมไอดีนะครับ ท่อโค้งหยดน้ำก็จะมีความโล่งนะครับจะเห็น ร่องเห็นรูหมดทุก ซอกเลยนะครับตัวนี้ การประกอบ
ภาพด้านข้างนะครับ ทางเข้าท่อร่วมไอดีนะครับ ข้างฝาสูบก่อนทำการประกอบนะครับตัวนี้หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ
ครับกลับมารับชมกับล้างท่อร่วมไอดี ด้วยน้ำยานะครับของ Isuzu 1.9 นะครับปี 2017 นะครับที่ระยะ 60,000 กว่ากิโลเมตรนะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับตัวนี้ ภาพภายในนะครับ ของท่อร่วมไอดีนะครับ ท่อโค้งหยดน้ำก็จะมีความโล่งนะครับจะเห็น ร่องเห็นรูหมดทุก ซอกเลยนะครับตัวนี้ ตัวประกบมันนะครับตัวนี้ ลิ้น EGR นะครับ อันนี้ลิ้นเรือนลิ้นเร่งนะครับอันนี้ล้างด้วยน้ำยานะครับ น้ำยาสเปรย์นะครับล้างข้างใน แล้วก็ อันนี้ภายในของ คูลเลอร์นะครับ ของ EGR นะครับตัวนี้ก็ล้างให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูที่ข้างฝาสูบกันนะครับก่อนที่ทำการประกอบ
สภาพด้านข้างนะครับ ทางเข้าท่อร่วมไอดีนะครับ ข้างฝาสูบก่อนทำการประกอบนะครับ ตัวนี้หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ ก็ท่านที่สนใจติดต่อนะครับ 0803379950 นะครับ 0803379950 นะครับ สวัสดีครับ